สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa Tarot นะคะ เช้าวันนี้นะคะ แต่ก็จะมาอ่านดวงนะคะ เป็นดวงประจำเดือน ดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีกันย์นะ มา เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าคนที่จะได้ วันนี้เราจะได้ energy อะไรให้กับชาวลัคนาราศีกันย์กันบ้างนะคะ ขอ energy ของชาวลัคนาราศีกันย์หน่อยค่ะ ขอ energy ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์หน่อยค่ะ อืม คุณอาจจะได้มีการเดินทางนะคะ ถ้าคุณไม่ได้เดินทางก็คุณอาจจะกำลังคบอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้เนาะ หรือว่าคุณกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ทำงานกับบริษัทต่างชาติก็ได้เนาะ แต่ว่างานนี้คุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างหนักนะคะ เป็น เป็นภาระที่คุณต้องแบกมันไป แล้วยังไม่พอคือคุณแบบไม่ใช่ภาระแค่ทางกายนะ ภาระทางใจด้วย คือนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียด แบบเป็นสิบดาบอะ สิบไม้สิบดาบ ความรู้สึกของคุณคือหนักอึ้งทางใจ หนักอึ้งทางกาย ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเดินทางต่างประเทศนะคะ หรือว่าการเดินทางครั้งนี้มันอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยก็ได้เนาะ เอ่อ ด้วยความที่มันเหนื่อย มันนาน มันเป็นการเดินทางแบบมากกว่าสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยทำให้คุณอะ ปวดเมื่อยอะ ปวดระบมไปทางร่างกายเป็นแบบเจ็ตแล็กอะ คือแบบเจ็ตมันแหลก <laughs> นั่งเครื่องนานอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยแบบว่าป่วยเนาะ เออ คุณอาจจะไปเจอ อืม เหมือนการเดินทางข้ามฟาก ข้ามฝั่งโลกอะ คือแบบมันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน โซนเวลาไปโดยกระทันหันอะไรเงี้ย เออ ด้วยบัน ด้วยอากาศด้วยอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณป่วยนะคะ อืม แล้วคุณก็เหมือนกับว่าคิดถึงบ้านด้วยอะไรเงี้ย เออ มันมีอาการแบบมอง มองหันหลังกลับไปหาสิ่งเดิมๆอะไรเงี้ย อืม ได้แต่ดูแบบ คิดถึงบ้านอะไรเงี้ย อืม มันมีอาการโฮมซิกอยู่ในนั้นด้วยเนาะ อืม แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณน่าจะคบหาอยู่กับชาวต่างชาติ หรือว่าตัวคุณเองก็ได้นะคะ เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้ด้วยเนาะ ไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎ มีชาร์ตเกิดอยู่ในกรกฎด้วยก็ได้เนาะ เออ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณจะน่าจะได้ทำงานหรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติมากกว่านะ อืม ถ้าความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักกับชาวต่างชาติก็มองว่าคุณรู้สึกว่ามันต้องปรับต้องเปลี่ยนเยอะมาก มันเหนื่อยทั้งกาย มันเหนื่อยทั้งใจอะไรเงี้ย เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่าสิบดาบสิบไม้ คือเหนื่อยแล้วก็หนัก อืม แล้วก็เหมือนกับว่า ตัวคุณก็ได้แต่ คือพยายามแอบมองแอบส่องอะ คือ ไม่รู้อะ คุณแอบมองแอบส่องอะไรอะ หรืออาจจะมีคนมาแอบมองแอบส่องคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นตัวเขาก็ได้เนาะ เออ ประมาณนี้ มามาดูกันดีกว่าว่าแล้ว energy ของเขานะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ขอ energy ให้กับ คนคนนั้นของชาวลัคนาราศีกันย์หน่อยค่ะ ขอ energy ให้กับคนคนนั้นของชาวลัคนาราศีกันย์หน่อยค่ะ ขอกันหน่อยค่ะ ลัคนาราศีกันย์ อืม Aries โอ้ เขาดูดีนะ ดูดี ดูสง่า ดูมีความสุข ดูสดใส ดูเป็นเด็กนะคะ ทั้งที่เขาอายุเยอะกว่าคุณก็ได้นะ เป็นคนที่มี ฐานะดีนะคะ ตำแหน่งดี เป็นคนที่มีประสบการณ์ เป็นคนที่แบบว่าผ่านโลกมาเยอะ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้เนาะ ในเรื่องของ เอ่อ ฐานะทางการเงินเขาก็ดูดีค่อนข้างมากเลยเนาะ อืม เนี่ย แบบ live in luxury life นะ ชีวิตเขาดีนะคะ แล้วจิตใจเขาเป็นไง จิตใจเขาเหมือนเด็กๆอะค่ะ สดใสร่าเริงนะ เออ คือคนคนนี้ ดูครบอะ ดูมาเต็ม อืม สี่ เก้า เออ ดูครบ ดูเต็ม ดูแบบ มาครบองค์ประกอบ อืม ไม่ ไม่มีอะไร มัน มันตรงข้ามกับคุณมาก คุณเครียด คุณหนัก คุณเหนื่อย แต่เขาคือสบาย ชิล มีตำแหน่ง มีความสุขด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ ทำไมเป็นอย่างนั้น ไหนมาดูกันซิว่าแล้วคุณกับเขาเนี่ยจะได้เกี่ยวข้องกันยังไง ขออภัยในเสียงนกนะคะ มา มาดูกันซิว่าแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในรอบเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทะเลาะกัน มา ไพ่นี้ขึ้นมาอีกแล้ว เด็กดาบ เด็กถือดาบ พร้อม <laughs> คุณอ่ะ เหมือนอยากตัดความสัมพันธ์นี้อ่ะ มันเป็นอะไรที่เหนื่อย คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระจังเลย เนี่ย คุณแฮงตัวเองเอาไว้ คุณไม่อยากเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์ อืม คุณชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ ว่าคุณอยากตัดความสัมพันธ์นี้ เออ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ใน ในเมื่อเขาอะดีนะ ตัวเขาดีนะ หรือตัวเขาอยากตัดคุณเหรอ แต่มองว่าเป็นคุณ เพราะว่าไพ่คุณขึ้นตำแหน่งแรกก็เป็นไพ่เด็กดาบ คือรู้สึกรำคาญก็ได้ คุณรำคาญกับเขา แล้วมันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยทั้งกายทั้งใจอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตัวคุณก็เลยแบบ ไม่อยากทำอะไรอ่ะ ไม่อยากทำอะไรในความสัมพันธ์ก็ได้ ก็เลยแฮงตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบ เหมือนตกตะกอนในใจอ่ะ อยากจะคุย อยากจะเจรจาแล้วว่า เอายังไงอะไรเงี้ย อืม คือชัดเจนแล้วอยากพูด อยากบอกในสิ่งที่ตัวเองแบบ ในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจหรือเปล่า เออ ไหนมาดูซิว่าไพ่จะมีอะไรเพิ่มนะคะ น่าจะเป็นฝั่งเขาอะ การได้อยู่กับคุณอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า มีความสุขมากนะ อย่าทำให้เขาผิดหวังนะ คือเขาอย่างนี้เลย การที่ได้อยู่กับคุณอะ มีความสุขมาก อย่าทำให้เขาผิดหวัง คือเขามีหวังกับคุณมาก เขากลัวการจบมาก เขากลัวคุณเดินจากเขาไปมาก อย่าไปเลยนะ อืม อย่าไปเลยนะ นี่คือสิ่งที่เขาขอนะ อย่าไปเลยนะ คุณพร้อมตัดแต่เขาคือแบบพร้อมลุย พร้อมไปกับคุณ คือคุณเหนื่อยอะ การที่คุณเหนื่อยมาก มันอาจจะทำให้มีอะไรเปลี่ยนไปได้เนาะ อืม ไม่รู้ว่าเขาสังเกตได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า คุณจะแสดงออกว่าคุณเหนื่อย คุณรำคาญ เออ คุณอยากจะแบบ ตัดให้มันจบไปเลยดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ความสัมพันธ์นี้ อะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเริ่มกันมาแล้วอะ มันไปกันได้ครึ่งทางแล้ว มีการพูดคุยกันแล้วเรื่องของผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ มันก็เลยเหมือนกับทำให้คุณคิดเยอะอะ คิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ การที่จะตัดเขาอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาคือเป็นเด็กร่าเริงสดใส การที่เขาเป็นเด็กร่าเริงสดใสนี้ก็ได้เนาะ มันทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณอาจจะไม่ได้ชอบ energy ในความเป็นเด็กๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่าถ้าคุณมองดีๆนะ คนคนนี้นะ ไม่มีพิษภัยนะ เป็นรักที่แบบว่าคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไว้ใจได้ เพราะว่าเขาไม่ได้นำพาเอาความ ทุกข์ร้อนอะไร ที่แบบว่า มาทำลายความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่าคุณแค่รำคาญใน เอ่อ ในความที่เขาเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ขอโทษ อืม ตัวเขาอะกลัวมาก กลัวว่าจะจบ อืม ตัวคุณนั่นแหละกำลังคิดว่าจะจบกับเขานะ คุณพย คือคุณแบบ คุณแฮงตัวเองอะ แล้วก็คิดว่าอยากจะจบ อยากเดินหนีจากไป อืม เพราะว่าคุณชัดเจนในใจว่า คุณอยากจะไปจากเขา เออ แต่ว่าคือมันคากันแล้วไง คือแบบว่าหมายถึงว่ามันคุยกันไปแล้วว่าจะเอายังไง จะตกลงจะเป็น จะเป็นอะไรกันต่อไป คือมัน มัน มันผ่านจุดที่แบบว่ามันผ่านการพูดคุยผ่านเรื่องของผู้ใหญ่มาแล้วอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาอะมีความสุขมาก เพราะเขามั่นใจมากว่า คุณจะอยู่กับเขา แต่ความกลัวของเขามันก็มีอะไรเงี้ย ต่างคนก็มีความทุกข์ต่างกัน ตัวเขาแค่มีความกลัว แต่คุณอะคือทุกข์อะ เออ คุณแบบเหมือนประมาณว่าคุณเลือกผิดคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไหนมาดูไพ่สิปิดจบเป็นไง ความรักครั้งนี้มันปลอดภัยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของ คือการที่คุณกับเขามาเจอกันอะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่กรรม อืม มันไพ่ The Devil กับหัวคือ มันปลอดภัย เออ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์จริงๆเนี่ย แต่ตัวคุณอะเหมือนพยายามมองหา option ใหม่ๆเลย เออ เหมือนเปิด option อะไรอย่างเงี้ย ไพ่ The World ขึ้นมาจริงๆเนี่ย อยากจบ อยากไปเริ่มต้นหา หาชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าการที่คุณเลือกได้แล้วนะคะ หรือการที่คุณเปิด option อะถ้าคุณยังไม่ได้แบบว่า commitment นะ ยังเป็นความรักที่แบบว่ายังคบหาดูใจกันยังไม่ได้อะไรขนาดเนี้ย ถ้าคุณอยากจะลองเปิด option ก็ได้นะ เออ คุณจะได้เจออะไรใหม่ๆนะ อืม แต่ว่าก็ให้ไตร่ตรองดูดีๆเนาะ เพราะคนคนนี้เขาก็แบบว่า ก็ดูดีนะคะ เออ มีแบบว่า คือมีฐานะ มีความเป็นเด็ก คือใจเขาอะบริสุทธิ์ เออ ใจเขาดูบริสุทธิ์ดี เนี่ย ตัวคุณอยากไปใหม่ๆ อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่อยากอยู่ณจุดๆตรงนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่มีอะไรเยอะเลย ตัวเขาไม่ได้น่ากลัว ตัวคุณอะน่ากลัว <laughs> ราศีกันย์ <laughs> ตัวคุณอะน่ากลัว ตัวคุณเหมือนแบบอยากไปมีคนใหม่ อยากไปเจออะไรใหม่ๆนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ใช่ความเจ้าชู้หรอก แต่มันเป็นในเรื่องของความเบื่อหน่ายเนาะ การมองข้ามนะคะ คุณอาจจะมองข้ามในความดีของเขา การมองข้ามในสิ่งที่เขาเป็น หรือการที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากพอ อืม มันก็เลยทำให้คุณอะมาติดแงกอยู่ในคำที่แบบว่าคำสัญญาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คุณกับเขาสัญญากันไว้ คุณสัญญากับเขาไว้ ตอนแรกคุณก็คือแบบว่ายังไม่ได้รู้จักเขาดีมากพอเนาะ อืม แต่ว่า เอ้ย มอง คุณอาจจะรู้นั่นแหละว่าเขาเป็นคนดี แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนดีไง คุณก็เลยแบบว่าสัญญากับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขาแบบ เขามีความสุข แต่คุณแบบ กูทำอะไรลงไปวะ <laughs> คุณแบบว่าทำอะไรลงไปวะ เลือกคนถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ อาจจะแบบว่ามันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งด้วยความที่เขาดีใจดีอกดีใจจนเกินไปอะไรเงี้ย อืม มันขัดกับ มันขัดกับบุคลิกของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณรำคาญ <laughs> คุณอาจจะรำคาญคนคนนี้นะ เห็นไหม getting to know each other นะคะ เขาบอกว่าให้เรียนรู้กันไปอีกนะ เออ stay optimistic of your love life นะคะ ถ้าตอนนี้มีรักที่ดีอยู่แล้วก็คิด ก็ให้แบบเก็บมันไว้นะ เออ คือคิดบวกเอาไว้ คิดบวกเข้าไว้ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แย่ <laughs> คุณแค่รำคาญ เดี๋ยวมาดูอีกซิไพ่จะบอกว่าอะไรนะคะ มันไม่ได้แย่แต่คุณแค่อยากจะรำคาญ retreat นะคะ อาจจะมีการได้แบบว่าแยกกันอยู่เงียบๆไปสักพักหนึ่งนะ เออ หรือคุณอาจจะต้องแยกตัวนะคะ ไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองหน่อย อ่า มีสเปซให้กับตัวเองบ้างนะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบใกล้ชิดกันจนเกินไป มันเลยทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะได้คิดถึงเขานะคะ คิดถึงความดีของเขานะคะ ถ้าการได้แยกกันอยู่บ้างนะ เออ ความดีของเขาอ่ะ มันจะปรากฏชัดเจนขึ้นมามากกว่า การที่คุณจะแบบว่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย อืม หงุดหงิดรำคาญก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ I don't react when you mention when people mention you นะคะ คือ น่าจะเป็นคุณอะ น่าจะเป็นคุณแบบ ใครถามถึงเขาคงก็ไม่ได้สนใจ คือแบบ โอ๊ย จะถามถึงทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ I feel you leaving me behind เขาอะ เขาอะ เออ เขากลัวนะ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่า เวลามีที่คนอื่นพูดว่า อุ๊ย คุณอะ หน้าตาดี สวย อะไรเงี้ย อืม หล่อ อาจจะแบบมีคนอื่น ก็เมื่อไหร่ก็ได้ อะไรเงี้ย ตัวเขาแบบไม่สนใจเลยนะ เพราะเขามั่นใจว่าคุณเลือกเขาแล้ว We need to let each other go นะคะ I want you นะคะ ตัวเขาบอกว่าบางครั้งอ่ะ เขาอาจจะต้องปล่อยให้คุณ เอ่อ เป็นตัวของตัวเองได้บ้างนะคะ ได้อยู่กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะว่าตัวเขาอ่ะต้องการคุณมาก เขาอ่ะรู้ว่าเขาอ่ะต้องการคุณมากนะ อืม แต่ว่าเขาก็อดที่จะดีใจไม่ได้ไง ที่แบบว่าคุณเลือกเขาอะไรเงี้ย มันได้เลือกกันไปแล้วอะ I want to feel that way again นะคะ ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีการแยกกันจริงๆ การได้ปล่อยให้กันและกันได้มีสเปซเป็นของตัวเองอะ เหมือนตัวเขาอะ ก็แบบคิดถึงอะ มันจะทำให้คนทั้งคู่คิดถึงกัน อืม นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น คืออยากจะเชียร์คุณว่าอยู่กับคนนี้เถอะ คือเขาดีนะ เขาพร้อมด้วย พร้อมทั้งวุฒิภาวะ สติปัญญา ฐานะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อ ไอ คิว ทางด้านอารมณ์อะ คือเขาอารมณ์ดี อยากให้คุณมองเห็นจุดดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าเกิดว่ารำคาญหรือว่าอยู่ใกล้กันมากจนเกินไปจนมันเกิด toxic อะ คือมันก็ไม่ได้ขึ้นว่า toxic นะ แต่มันเป็นความงุ้งงิ้งน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ คุณก็ลองแบบว่า retreat นะคะ ลองแยกย้ายกันดู สักพักก่อนให้ space อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้แบบว่าคุณและเขานะ ได้มีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้เนาะ เออ แต่ยังไงแล้วเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลที่อ่านมาคือโดยรวมคุณมีความรักที่ดีนะ อย่าปล่อยให้รักนี้ต้องหลุดลอยไปนะคะ โอเค สำหรับคำทำนายของชาวราศีกันย์ก็มีเพียงแค่นี้ เป็นราศีแรกที่อ่านมาแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความรักแล้ว แต่ว่าไม่อยากได้เองอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องบอกว่าอย่างนั้นดีกว่า แต่ถ้าใครที่ไม่ตรงนะคะ อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณก็ลองฟังคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ ตรงกับใครก็ลองเอาไปปรับใช้ดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ